หอมแก้มเลยโอ้โห นี่แหละนี่แหละ นี่แหละคนที่จิตใจดีแข็งแรงนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ดีใจมากดีใจมาก อะไรอะไรข้างหน้านี้ไม่ยอมใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยสนุกจังเลยมีความสุขมากมาว่าอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ ผมฝึกมาเป็นอย่างดี เพราะว่า เป็นเพลงที่ผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเพราะบ้านเกิดผมอยู่แถวๆนิวยอร์กอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงแบบนี้ผมจะต้องฝึกหนักนิดนึงไปฟังกันดีกว่าเพลงอะไร เอ๊ะยังไงยังไง ฮะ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  ครับ ผมสั่งหลาคือจังแนงไม่ไผ่ส่งขาลีบบีบไข่รองเท้านั้นปลายงอนงอนเห็นแล้วน้องลาเลยอยากเป็นหาจีวรเลยทิมอายไปอ้อนซ่อนผู้บ่าวสไตล์เป็นอะไรเล่า ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเราร้องใหม่ได้ นะฮะเราร้องใหม่ได้นะแม่นะ ขอโทษจริงๆด้วยนะครับ นะฮะตอนนี้เราก็นั่งคุยกันก่อนสอบถามชีวประวัติกันไปก่อนนะฮะ ครับแม่ อะไรอะไรอะไรอยากกอดได้สิทำไมตัวเองไม่ได้เรา กอดกอดกอด อะไรนะ อยากได้สายเอี้ยม สายเอี้ยมผมอยู่ไหนเมื่อกี้เอามาให้น้องเขาหน่อยแล้ว สายเอี้ยมสายเอี้ยมอยู่ไหนนะ เอาไปเลยเอาไปเลยแต่ต้องสัญญากับพี่นะว่า อยาก โทษทีโทษที อยากได้เอี้ยมใช่ไหมครับ สัญญากับพี่ไว้ว่า จะเป็นคนที่ทำอะไร